สวัสดีครับทุกคนก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยผมก็ได้คาบข่าวมาฝากกันก่อนสำหรับคนที่สอบถามกันเข้ามาว่าตึกอยู่ที่ไหนพี่ติวอยู่ที่ไหนวันนี้ก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับเพราะพวกเรากำลังจะเปิดตึกติวกันตึกติวของเราก็ชื่อว่า Le Art Studio เป็น chain ลูกของ Leboy ไปแล้วกันนะนอกจากนั้นชั้นหนึ่งเราก็ยังได้เปิดเป็นคาเฟ่สุดชิคกระปูลู่ชื่อว่าคาเฟอินโอ้โหไม่มีที่ไหนจะสุดชิคชิคชิคเท่านี้อีกแล้วนะครับแต่ก็รอกันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง renovate อยู่ก็น่าจะเสร็จสมอารมณ์ใหม่ช่วงเดือนตุลาคมก็รอกันแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เอาแผนที่ไปดูกันคร่าวๆกันก่อนตึกเละบอยของเราตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9ถนน3เสนตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาใครมาไม่ถูกก็เปิด
Okay.
Google Map ดูกันได้นะครับเพราะว่าผมปักหมุดไว้แล้วจะมาทาง MRT ก็ดี BTS ก็ได้หรือว่าจะมาทางเรือก็สะดวกเฮ้ยหรือใครมี Lamborghini ก็มีที่จอดรถเหลือเฟือนะครับจอดได้ในวัดราชาธิวาสได้เลยแม่เป็นไงพวกผมคิดกันมาหมดแล้วก็รอเจอน้องๆทุกคนอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงแต่ตอนนี้ก็ไปรับชมเนื้อหาคลิปกันได้แล้วจ้าภาพ3มิติมันไม่ได้มีแค่ภาพ perspective นะเว้ยมันยังมีรูปแบบอื่นด้วยถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่ามันจะมีรูปแบบไหนอีกก็ตามกันมาดูในคลิปสิหลอนๆไปดิฮะสวัสดีเช่นเคยนะครับและนี่คือ Art Trick จาก Channel Leboy อีกแล้วถ้าเกิดว่า Channel ของพวกเรามีประโยชน์ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ EP นี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ภาพรวมกว้างๆของภาพ3มิติกันหน่อยดีกว่าพอพูดคำว่าภาพ3มิติขึ้นมาทุกคนก็คงพอจะมองเห็นภาพออกแล้วแต่เดี๋ยวมาขยายความนิดนึงว่าไอ้ภาพ3มิติเนี่ยมันมีกี่อย่างมันมีกี่องค์ประกอบเอาความหมายกันก่อนภาพ3มิติมันก็คือภาพที่เราวาดขึ้นมา1ภาพแต่ในภาพนั้นเนี่ยมันมีทั้งด้านสูงด้านกว้างแล้วก็ด้านลึกรวมอยู่ในภาพเดียวกันหรืออาจจะใช้การเล่นแสงและเงาก็สามารถทำให้เกิดภาพ3มิติขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นภาพที่เรามองเห็นกันด้วยตาเนื้อเนี่ยแหละอย่างผมมองกล้องคุณผู้ชมมองผมเห็นไหมในคลิปนี้มันก็เป็นภาพ3มิติมีด้านลึกด้านหลังด้านกว้างด้านสูงด้านยาวด้านเตี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าภาพ Perspective แต่อย่างที่เคยได้กล่าวไปใน EP ก่อนๆว่าภาพ3มิติมันก็ไม่ได้มีแค่ภาพ Perspective อย่างเดียวในการ Presentation งานแต่มันยังมีรูปแบบอื่นๆอยู่อีกแล้วก็แต่ละแบบมันก็จะมีข้อดีข้อเสียมีวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการสื่อสารที่มันต่างกันเดี๋ยวเรามาลองรู้จักภาพ3มิติหลักๆที่คนเขาใช้งานกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแล้วแต่ละอย่างเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรเอาไปดูอย่างแรกกันนั่นก็คือภาพ isometric ให้มองเห็นเป็นภาพรวมกว้างๆกันก่อนนะว่าภาพ isometric เนี่ยพอวาดเสร็จออกมามันก็จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้อย่างนี้มันก็เป็นภาพ3มิติเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามันมีทั้งด้านกว้างด้านลึกด้านสูงแต่มันจะไม่ใช่ภาพ3มิติที่เรามองเห็นด้วยตาทั่วๆไปเพราะเห็นไหมว่าในทุกๆด้านเนี่ยความลาดเอียงของเส้นมันใช้องศาที่เท่ากันหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นภาพ perspective ที่เรามองเห็นด้วยตาเนี่ยถึงแม้ด้านมันจะเท่ากันแต่ด้วยมุมมองที่มันเปลี่ยนไปยืนขยับซ้ายนิดนึงขยับขวานิดนึงมันก็อาจจะทำให้ด้านที่มันเท่ากันตามระยะนั้นอ่ะมันดูเหมือนกับว่าไม่เท่ากันได้ อันนี้ก็คือข้อเสียของภาพ isometric เพราะมันดูไม่สมจริงเท่าภาพ Perspective แต่ในทางกลับกันข้อดีของมันก็คือมันอ่านค่าได้ง่ายกว่าภาพ Perspective นั่นเองก็ไม่ต้องมานั่งกะระยะมุมมองอะไรมากมายยาว3เซนก็ใช้ไม้บรรทัดวัดไปเลยว่า3เซนยาว5เซนก็ใช้ไม้บรรทัดวัดไป5เซนตรงเป๊ะๆตามระยะจริงเดี๋ยวผมจะลองสร้างภาพ isometric ง่ายๆโดยที่ทุกด้านเนี่ยมีระยะที่เท่ากันเลยอยู่ที่15เซนติเมตรงั้นก็เริ่มสร้างจากเส้นแนวดิ่งหรือก็คือเส้นตั้งเส้นตั้งเนี่ยมันต้องอยู่ที่0องศาอยู่แล้วเราก็สร้างเส้นแนวตั้งขึ้นมาเลย15เซนติเมตรเป็นเส้นไกด์และต่อมานี่แหละก็คือข้อจำกัดของการสร้างภาพ isometric นั่นก็คือการที่เราจะสร้างด้านความกว้างหรือว่าด้านความลึกของมันขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องสร้างขึ้นมาจากการวัดองศาขึ้นมา30องศาจากเส้นระนาบหรือว่าก็คือเส้นแนวนอนแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเส้นระนาบใช่ไหมเรามีแค่เส้นตั้งดังนั้นให้เราสร้างเส้นระนาบก็ลากเส้นนอนจากมุมด้านล่างเส้นตั้งขึ้นมาให้มันเป็นเส้นไกด์ทีนี้ก็วัดมุมมันขึ้นมา30องศาแล้วก็ลากเส้นไปเลยให้ได้15เซนติเมตรตามที่เรากำหนดไว้จะต้องเป็น15เซนติเมตรในทุกๆด้านถ้าเกิดว่าไปซื้อไม้ฉากตามที่ผมบอกเนี่ย30องศาก็ไม่ต้องไปวัดองศาและใช้องศาตามที่ไม้ฉากมันมีให้ได้เลยง่ายๆอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันก็วัดขึ้นมา30องศาขีดเส้นไป15เซนติเมตรทีนี้เราก็จะได้เส้นที่มันเป็นแกนของทั้งด้านความสูงความกว้างแล้วก็ความลึกขึ้นมาและในระยะ15เซนติเมตรก็ค่อยๆต่อเส้นจากมุมที่เรายังไม่ปิดเป็นแผ่นเนี่ยต่อไปเรื่อยๆอย่างฝั่งซ้ายนี่ก็ลากเส้นตั้งขึ้นไป15เซนติเมตรเหมือนกันแล้วก็ใช้เส้น30องศาลากปิดเราก็จะได้แผ่นระนาบขึ้นมา1ด้านแล้ว ง่ายๆใช่ไหมฝั่งขวาก็ทำเหมือนกันเลยแล้วสุดท้ายก็มาปิดด้านบนด้วยเส้น30องศาเราก็จะได้กล่อง isometric โง่ๆออกมา1กล่องแล้วเย่ทำได้แล้วแค่นี้เองอันนี้ก็คือการวาดภาพ isometric ขั้นพื้นฐานสุดๆเลยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะและเนื่องจากว่าภาพ isometric เนี่ยมันเป็นภาพ3มิติที่ดูง่ายที่สุดและเลยนิยมเอาไปออกในข้อสอบ PAT 4ด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือตัวอย่างของข้อสอบ isometric PAT 4นะโอ้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยรู้มาก่อนเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างมาให้ดูคร่าวๆนะว่ามันก็มีแบบนี้ใน PAT 4ด้วยแต่เดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยทำคลิปออกมาแล้วกันเอ้าแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้งานจริงๆล่ะเอาไป present งานจริงๆเราจะเอาภาพ isometric เนี่ยไปใช้งานในลักษณะไหนได้บ้างก็อย่างพวกงาน presentation สถาปัตยกรรมที่ต้องการให้เห็นภาพ3มิติแบบง่ายๆอย่างบางทีเขาก็จะตัดตึกเลยปึ้งหรืออย่างพวกงาน interior เดี๋ยวนี้ก็มีการ presentation เป็นรูปแบบ isometric เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไปยืมรูปมาจากน้องที่สนิทนะไปติดตามกันได้เพจวอลเวิร์กน้องรักนะครับก็จะมีงานในลักษณะนี้อีกเยอะมากเลยนะมันก็เป็นการใส่ concept แนวความคิดที่แตกต่างจากการ presentation ภาพ Perspective Interior ทั่วๆไปก็ทำให้มันดูยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้นหรืออย่างพวกงานกราฟิกก็มีการเอาภาพ isometric เนี่ยไปเป็นลูกเล่นกิมมิคในงานได้เหมือนกันโอ้เห็นไหมว่าแม่งใช้ได้หลากหลายมากเลยถ้าเราใช้จนคล่องแล้วเนี่ยก็สามารถประยุกต์เอาไปใช้ในงานที่มันหลากหลายได้มากขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับภาพ isometric ไปต่อกันที่ภาพ 3D แบบต่อไปกันเลยไป อ้าวต่อมาคือภาพ oblique แล้วก็อันนี้ก็คือตัวอย่างภาพ oblique นะจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับภาพ isometric เลยใช่ไหมวิธีการขึ้นโครงทุกๆอย่างจะคล้ายกันกับ isometric สิ่งที่แตกต่างกันจะมีอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือ isometric เนี่ยมันจะโชว์สันอยู่ตรงกลาง ดังนั้นความเด่นทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยมันจะเท่าๆกัน แต่ว่าภาพ oblique มันจะเน้นไปที่ด้านหน้า ดังนั้นด้านหน้าจะเด่น อย่างที่2ก็คือองศาในการขึ้นโครงของภาพ oblique กับ isometric เนี่ยจะต่างกัน เมื่อกี้ภาพ isometric มันขึ้นเส้นความลึกความกว้างด้วยเส้นที่สร้างขึ้นด้วยองศา 30 องศาใช่ไหมแต่อย่างภาพ oblique เนี่ยเราจะใช้เส้นนอนมันเลยออกมาเป็นสี่เหลี่ยมที่ทำให้ด้านหน้ามันเด่นไงส่วนด้านความลึกเราจะทำองศาอยู่ที่เท่าไหร่ก็ได้ในองศาเหล่านี้ 30 องศา 45 องศาหรือว่า 60 องศา ซึ่งองศาที่ผมกล่าวมาเหล่านี้มันอยู่ในนี้แล้วไม้ฉาก ดังนั้นการมีไม้ฉากไว้เนี่ยมันทำให้การขึ้นภาพ3มิติแบบที่ผมพูดมาเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปนั่งวัดองศาเองใช้ไม้ฉากนี้ก็พอ แต่องศาที่เขานิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ 45 องศานะส่วนการวัดระยะเกือบทุกอย่างนั้นน่ะเหมือนกันกับภาพ isometric เลยก็คือวัดระยะไปตามจริงได้เลยสูง3เซนก็วัด3เซนสูง5เซนก็วัด5เซนแต่ในการวัดระยะความลึกของภาพ oblique เนี่ยมันแบ่งได้เป็น2รูปแบบนะอย่างแรกก็คือแบบ cavalier อันนี้ก็คือวัดไปตามจริงแบบที่ผมบอกอย่างในที่นี้เราสร้างภาพ cavalier ระยะทุกๆด้านคือ15เซนติเมตรมันก็จะออกมาเป็นไปตามรูปแต่จะเห็นป่าวว่าความลึกมันจะแบบดูทะแม่งทะแม่งนิดนึงนะดูมันลึกแปลกๆอ่ะแต่จริงๆระยะมันถูกต้องแล้วนะดังนั้นมันจึงมีรูปแบบที่2ขึ้นมานั่นก็คือแบบ cabinet แต่ก็ไม่ได้ยากมากแบบ cabinet มันก็คือระยะความลึกที่เราวาดเนี่ยมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของระยะจริงอย่างที่เมื่อกี้เราสร้างภาพ cavalier ระยะคือ15เซนติเมตรใช่ไหมแต่พอเราปรับภาพเป็นแบบ cabinet เนี่ยระยะความลึกมันจะเหลืออยู่แค่ 7.5เซนติเมตรเทียบเท่ากับ15เซนติเมตรก็คือหารออกครึ่งหนึ่งอะอย่างเงี้ยมุมมองมันจะดูดีกว่าแต่ว่าโอเคข้อเสียก็คือไม่ได้ตามระยะจริงแบบ cavalier ก็เลือกใช้แตกต่างกันตามสถานการณ์นะทีนี้เนื่องจากว่าภาพ oblique เนี่ยมันมีด้านหน้าที่ชัดเจนจึงนิยมใช้ในกรณีที่เราต้องการ present งานที่ต้องการแสดงรายละเอียดของด้านหน้าเนี่ยเด่นชัดกว่าด้านอื่นๆอันนี้ก็คือข้อดีของมันแต่ข้อเสียของมันก็คือมันก็เป็นภาพ3มิติที่มันดูค่อนข้างแปลกตาหน่อยนั่นแหละแต่ในกรณีที่เอาไปใช้งานจริงงานที่เขานิยมใช้ก็คือการเขียนแบบพวกชิ้นงานเล็กๆพวก mechanic ที่ต้องการแสดง detail ของส่วนด้านหน้าเยอะๆหรือว่าถ้าเกิดเป็นงานแบบพวกสถาปัตยกรรมก็เหมือนกันคือ present งานที่ต้องการแสดงส่วนของด้านหน้าเยอะๆมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างจาก isometric นิดนึงนั่นเอง และรูปแบบสุดท้ายของภาพ3มิติที่เขานิยมใช้กันนั่นก็คือภาพ Perspective หรือว่าทัศนียภาพนะมันก็คือการเขียนภาพ3มิติให้เหมือนกับที่เรามองด้วยตาของเราจริงๆให้ได้มากที่สุดนั่นเองโอ้อันนี้นิยมใช้กันหมดเลยนะทั้งงานสถาปัตย์งานออกแบบภายใน product ออกแบบเฟอร์นิเจอร์กราฟิกนู่นนี่นั่นเพราะมันแสดงมิติที่สมจริงมากที่สุดแล้วไงมันก็จะแสดงให้รู้ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่หรือว่าวัตถุอย่างเงี้ยมันถูกสร้างออกมาจริงๆแล้วมันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ก็คือข้อดีซึ่งวิธีการวาดมันก็จะอาศัยหลักการวาดภาพ Perspective ต้องมีเส้น horizon line ต้องมี vanishing point และหลักการของมันนี่ก็คือข้อเสียนั่นเองเพราะว่าการวาดภาพ Perspective เนี่ยมันวาดยากกว่าภาพ3มิติไอ้2รูปแบบก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกไป ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันวาดยากมาก เราก็ค่อยมาศึกษาหลักการวาดภาพ Perspective กันใน EP ถัดไปแล้วกันนะ มีเล่นตัวซะด้วย อดใจรอไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยากจริง ๆ มันอาจจะต้องแบบยืดเวลาออกไปมากกว่านี้ ดังนั้นสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะวาดภาพ Perspective ให้เป็นก็อดใจรอไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ รับรองว่าละเอียดยิบแน่นอน เฮ้ยแต่ถ้าเกิดกระวนกระวายใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดคลิปหน้ามาเนี่ยกลัวลืม กลัวตามคนอื่นไม่ทันทำไงล่ะพี่ ก็กดกระดิ่งไว้ครับ เปิด notification ไว้ มันก็จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ถ้าเกิดคลิปหน้าเราลง และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของภาพ3มิตินะครับ จริง ๆ มันก็จะมีการวาดภาพ3มิติแบบอื่นอยู่อีกนิดหน่อย แต่ช่างมันเพราะว่าเขาไม่นิยมใช้กัน เอาคร่าวๆเท่านี้ไปก่อน และถ้าเกิดท่านผู้ชมดูมันจนถึงตรงนี้เนี่ย นั่นแสดงว่าช่องของพวกเราให้ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมอย่างมากมาย ดังนั้นฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยว EP หน้ามาเรียนรู้หลักการวาดภาพ Perspective แบบละเอียดยิบกัน ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ๊ายบายครับ